อ้าว มาดูกันนะคะ สาเหตุที่มันไม่หมุน
อืม
อ้าว ช่างใหญ่อธิบาย
อธิบาย
อืม
คือ
อืม
อ่าดูไดอะแกรมมันก่อน
อ้าว ดูในอันนี้มันก่อน
อืม red
อ้าว โอเค ชัด
red แดง
อ้าว
สีแดงคือ C
สีแดงคือ C
white ก็คือ C นี่สัญลักษณ์ C
อ้าว C ไว้
เออ
แดง
แดง white แดงคือ
แดงกับขาว
C
แดงกับขาวคือ C
คือ C อ่า C start
อ้าว C start อ้าว
อ่ามาดูหัวต่อตัวนี้เขาจะต่อตรงไหน
อ้าวมาดูหัวต่อนะคะ อันนี้อ้าว
อ่า C มันอยู่ตัวนี้
อ้าว C
แดง
แดง
แล้วเขาเขาก็สีขาวมาต่อเบอร์หนึ่ง ไม่ได้ต่อ C start
อ่า อันที่จริงสีขาวนี่มันจะต้องเป็น C
เออต้องเป็น C
ต้อง C ตัวนี้นะคะ
เออต้อง C ตัวนี้
อ่า ต้อง C ตัวที่สอง
แล้วสี orange สีส้มนี่เขามันเป็นเบอร์หนึ่ง
อ่า สีส้มเป็นเบอร์หนึ่ง
เขามาต่อเป็น C
มาต่อเป็น C
เออ
อืม
แค่นี้แหละ
แล้วก็สีดำ
สีดำเป็นไฟเออ
อ่า สีดำเป็นไฟ อ่า ถูกต้อง
สีดำไฟถูกต้องอยู่แล้ว
อ้าวถูกต้อง
แล้วก็ yellow คือเบอร์สาม แล้วก็สีน้ำตาล brown นี่คือเบอร์สองแค่สลับสีขาวกับสี
อืม เบอร์ เบอร์หนึ่ง
อืม
เบอร์หนึ่งกับ
สลับสีขาวกับสีส้ม สีส้มเนี่ย
อืม อืม
เป็น C แค่นั้นแหละ
โอเคแค่นี้นะคะเห็นไหม
เออเออแค่นี้
ลูกค้าก็บอกว่าไม่หมุ
เออ ไม่หมุน
นไม่หมุน ทำยังไงก็ไม่หมุน ทำยังไงก็ไม่หมุนนะคะ
ไม่รู้ ลูกค้าเขาอ่านภาษาอังกฤษออกหรือเปล่า
อ่าเนี่ยค่ะ นี่มันมีอันนี้ให้อยู่ตรงนี้นะคะ
เนี่ย อ่านภาษาอังกฤษออกหรือเปล่าไม่รู้
นี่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 มันมีไอ้ตรงนี้ให้นะคะนี่มันมีบ่อกอยู่ตรงนี้นะคะ
เนี่ย มันมีตรงนี้อยู
นี่นี่ ช่างใหญ่ก็จะพันตามตรงนี้นะคะ
เออ
นี่ ช่างใหญ่ก็จะพันตามตรงนี้
อืม
มาแบบนี้นะคะ ลูกค้าส่งกลับมาบอกว่าไม่หมุน ไม่หมุน ไม่หมุนนะคะ
อืม
อ่าโอเค เดี๋ยวช่างใหญ่จะประกอบให้ดูนะคะ ว่ามันจะหมุนไหม
อืม
อ้าว เอากันตามตรงนี้เลยนะคะ
อืม
อ้าวรอชมตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ดูคลิปให้จบนะจ๊ะ